เออ เล่นกลางถนนยิ่งกว่าเสือหลงอีก
ถึงดอยพญาไพรแล้ว กำลังจะเข้าพญาไพรเล่ามา
ดูทางสิ
โอ้โหคนมีตังทำได้เนาะ เดี๋ยวดูคุณจะขึ้นเป็นไหมที่นี่ ทางโค้งหาสองแล้วสองแล้วสองอีกเนี่ย ขึ้นเป็นอยู่เนาะ
อืม ทำไมจะไม่เป็น
โอ้มือไปวางไว้มันก็เสื่อนสั่นสะเทือนสิ
ใช่
โอ้คนมีตังสร้างได้เลย สร้างลงมาติ๊กๆอันนี้เมื่อก่อนยังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้มีแล้ว
โอ้ รถจอดใต้ถุนบ้าน
ฝนเริ่มลงแล้ว อันนี้ถ้าสร้างเข้าสร้างเข้าไปอีกนิดนึงนี่จะสวยมากนะเนี่ย สร้างตามดอยอ่ะเนาะ ชาแก่ โอ้อันนี้ก็สร้างแล้วสร้างสวยมากแล้วนี่
ตรง
อืมตรง
เล็กนานาชาติ
อ๋อศูนย์เด็กเล็กย้ายมาที่นี่แล้วเหรอเมื่อก่อนเป็นหอประชุมอะ ไร่ชาฉวยฟงติดชายแดนพม่า ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านพญาไพรเล่ามา ฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านพญาไพรลิทุ ฉวยฟงฉวยฟง โรงงานชารอบด้าน ไล่ชารอบด้าน ฮะ什么个？哦，来喝茶。真有雨今天。